กับพี่อ่ะจะไปดินเนอร์ด้วยกันไงแดีวเคยไปไรช่นนนก็วรไปออนเน่เป็นช่วงที่แบบว่าเนน้ยอกลังมึนๆเลยหมื่นนยอไนตนบานตนบานอะไร่มับ้านบ้านม่ไหร่ไหมล่ะดีบานดีบ้าน ตั้งนั่นเลยเดี๋ยวให้เซ็นให้เสร็จเนาะเขียนพิมพ์ฝังครับอะไรนะใส่กับแขนสองคนดีไหมอาศัยเศษเข้าไปนะแล้วเราต้องเซ็นเือที่จะจะไม่ล้องไหรหรอก็ไม่ล้างอะไรบ้าง น้องมันเขชื่ออะไรคะน้องอยู่เขาอยากเป็นน้องมากน้องคนแรับเนึ่งน้องเหมือนไม่เดียวเป็นน้องนกเขาอยากเป็นน้องกไ่เดียวเดียว